เฮียคนนี้เนี่ยชื่ออารอน ลามสตันหลายคนที่ไม่ได้ดูหนังเรื่อง 127 ชั่วโมงเนี่ยคงไม่เคยได้ยินชื่อเฮียแกกันหรอกครับตัวหนัง 127 ชั่วโมงเนี่ยเป็นการหยิบเอาประสบการณ์ปีนเขาสุดรันทดของเฮียแกที่ต้องมาสูญเสียแขนจากการไปปีนเขาและเอามาทำเป็นหนังครับขอย้อนกลับไปสักนิดในวันที่ 26 เมษายน ปี 2003 ในตอนนั้นที่เฮียแกกำลังไปปีนหุบเขาบูจอนในรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกาเนี่ยดันผิดพลาดตกลงไปในร่องเขาและโดนหินน้ำหนักเกือบ 360 โลทับไปที่แขนขวาเป็นเวลาเกือบ 127 ชั่วโมงตามชื่อเรื่องของหนังนั่นแหละครับประเด็นเลยก็คือตัวเฮียแอรอนเนี่ยดันพกมาแค่น้ำขวดหนึ่งขนมอีกนิดนึงและมีดอเนกประสงค์ที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยคมในช่วงวันสุดท้ายก่อนที่เฮียแอรอนจะเดี้ยงของจริงเนี่ยเลยจำใจต้องตัดแขนขวาและฮึบเอาแรงเฮือกสุดท้ายเดินทางออกจากหุบเขาเป็นระยะทางเกือบ 9.7 โลครับจนกระทั่งได้มาเจอครอบครัวอีลิกในสภาพที่สูญเสียเลือดในร่างกายไปเกือบ 25% และต้องรีบเรียกทีมกู้ภัยส่งฮอมารับตัวเฮียแอรอนไปเข้ารับการรักษาโดยด่วนครับหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นแอรอนก็ไม่ได้ทิ้งความหลงใหลในการปีนเขาในปี 2005 แอรอนได้กลายเป็นบุคคลคนแรกที่สามารถพิชิตภูเขาโฟร์เทียเนอร์ได้ตัวคนเดียวได้สำเร็จครับรวมถึงได้กลายเป็นนักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจจนถึงปัจจุบัน